เย้ เสร็จแล้วปลอกคอมะหมาของเรา ไปดูกันว่า Latte จะทำหน้ายังไง หลังจากใส่ปลอกคอแล้ว ติดตามชมได้ท้ายคลิปนะจ๊ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ปอมปอม กระดิ่ง เข็ม Elastic กรรไกร สายวัด ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกวัดขนาดรอบคอของหมาเผื่อประมาณ 15 เซนติเมตร ตัด Elastic เป็นแนวเฉียงเพื่อร้อยเข้าเข็มได้อย่างง่ายๆ จากนั้นเอาปลาย Elastic ทำเป็นบ่วง แล้วนำเอาปลายใส่ด้านบนของห่วง ดึงให้แน่นๆ เราจะทำเพื่อไม่ให้ปอมปอมร่วงนะคะ จะได้เป็นปมแบบนี้ ปอมปอมมี2ด้าน ด้านที่มีขนฟูกับด้านข้างที่เป็นตะเข็บ เราจะเอาเข็มร้อยเข้าด้านข้าง และพยายามแทงลูกปอมปอมให้อยู่กลางลูก พอตอนเสร็จปลอกคอจะได้ออกมาสวยๆไงคะ
เราจะร้อยสลับสีไปเรื่อยๆ พอได้ขนาดที่ต้องการแล้ว จะจบด้วยลูกที่มีสีเหมือนกัน เวลาใส่กระดิ่งจะได้สวยๆ จัดทรงปอมปอมให้ถี่หรือห่างตามความต้องการ พยายามแต่งปอมปอมให้ดูฟูกลม เพื่อความสวยงาม จากนั้นเราจะมาใส่กระดิ่งกัน อันนี้เราแอบยัดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ข้างในด้วยนะ เวลาน้องหมาเดินก็จะได้มีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ร้อยเข็มเข้ากระดิ่ง เอาเข็มแทงไปในปอมปอมเลยค่ะ แทงให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับที่ร้อยในตอนแรกนะ ดึงให้แน่นแล้วมาขมวดปมกัน เอ๊ะถอดเข็มออกก่อนนะเพื่อความปลอดภัย จากนั้นเอาปลาย Elastic อ้อมไปด้านหลังของปอมปอม จะกลายเป็นห่วง แล้วนำปลายใส่จากด้านบนห่วงลงมา ดึงให้แน่นๆ ขมวดปมแบบนี้2รอบนะจ๊ะ ใกล้เสร็จแล้วเหลือแค่ตัดปลายให้เรียบร้อย และเก็บรายละเอียดก็เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วจ้า ปลอกคอของมะหมา เจ้าหมาลาเต้ ดูสิฉันมีอะไรมาให้ ไหนลองใส่สิ ลาเต้ ลาเต้ รู้สึกยังไงบ้างกับปลอกคอนี้ ไหนดูหน้าชัดๆสิ ว้าย หลับ ตายแล้วลาเต้
ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองหมาด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย